พายุวิภาเป็นเหตุแล้วค่ะ นั่งถ่ายคลิปลงในหน้าอยู่ดีๆ คอนเทนต์ก็ดันวิ่งเข้าหาซะงั้น เนื่องจากพายุฝนลมแรงทำให้ต้นกล้วยสองต้นข้างบ้านนะคะ ล้มลงมาค่ะ แล้วต้นกล้วยก็ดันมาทับต้นลำไยอีกทีนึงไปตัดต้นกล้วยออกจากต้นลำไยก็เจอไข่นกสองใบอยู่ในต้นกล้วยค่ะ
พอ
นี่ก็มองซ้ายมองขวามองหาว่าแม่นกอยู่ไหน ถ้าขืนยังเอาไว้ที่ต้นกล้วยเหมือนเดิมแม่นกก็จะหาไม่เจอ ก็เลยนำรังของเขามามัดติดกับต้นลำไยไว้แทน แอบลุ้นมากๆเลยค่ะ ว่าแม่นกจะเอาไหม เพราะว่าต้นกล้วยต้นเดิมมันได้หักลงมาแล้ว พ่อบอกว่าเป็นรังของนกเขาชวาค่ะ มีไข่ทั้งหมดสองใบ ขณะที่เดินวนๆดูอยู่เนี่ย ฝนก็ยังตกพรำๆอยู่นะคะ แอบกลัวว่าแม่นกจะไม่เอาไข่สองใบนี้แล้ว แอบไปดูเป็นระยะก็ยังไม่เห็นแม่นกบินลงมาเลยค่ะ ทุกคนคิดว่าแม่นกจะกลับมาที่รังเดิมไหมคะ ถูกย้ายที่แล้วก็เจอกลิ่นใหม่ ไม่รู้ว่าแม่นกจะกลับมาหรือเปล่า ลุ้นภาวนาให้แม่นกกลับมา ถ้าไม่กลับมาคงต้องได้เอามาฟักเองแน่ๆเลยค่ะ